โอเคนะครับก็ขอสวัสดีที่ออฟก็เราจะมีการใช้ทุกท่านด้วยเลยนะครับวันนี้ก็ผมนะครับ EgqZx2 นั่นเองนะครับคนดูซึ่งวันนี้นะครับพี่อยู่ในแพลตฟอร์มของ Roblox ครับเพราะเรายังไม่ได้อยู่ในเกมไงเราอยู่ในแพลตฟอร์มของ Roblox นะครับซึ่งวันนี้นะครับพี่จะมาเล่น Blox Fruits กันเองนะครับแต่ว่า Blox Fruits เนี่ยที่พี่จะเล่นนะครับมันไม่ใช่ Blox Fruits ธรรมดานะครับเพราะว่าพี่จะลองหา map Blox Fruits ในนี้ดูนะครับว่ามี Blox Fruits แบบไหนบ้างนั่นเองนะใน Roblox นะครับผม
เพื่อนมีเว็บเติม Robux สุดคุ้มปะวะ
มีดิวะเว็บ Arc Shop ไงเติมโคตรคุ้มเลยนะเว้ย
มีบริการอะไรบ้างวะ
นอกจากบริการรับเติม Robux rate สุดคุ้มแล้วก็ยังมีในส่วนของรับเติมเกมต่างๆด้วยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเกม Free Fire ROV PUBG หรือว่าจะเป็นในส่วนของ Call of Duty แล้วก็เกมต่างๆ และนอกจากรับเติมเกมแล้วก็ยังมีในส่วนของบริการจำหน่ายบัตรเติมเงินเกมต่างๆด้วยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตร Garena Razer Pin True Money Wallet EX Cash แล้วก็ Steam Wallet อีกด้วย ก็อย่าลืมมาใช้บริการเว็บ Arc Shop กันเยอะนะครับผม
เฮ้ยเหียดฟาร์มเองทำไงดีวะ
ตรงนี้เลย BuddyFarm บริการรับฟาร์มต่างๆไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Blox Fruits Shinobi Life 2 King Piece Build Boat บริการรับกดผล แล้วก็ game pass ต่างๆขั้นต่ำ50 บาทเท่านั้นเฮ้ยแล้วกดเพจ
นี่ครับอันนี้ก็มี Blox Fruits แรกนะครับผมเป็น
All Star ด้วย
Blox Fruits แท้ๆเลยนะแล้วมันก็จะมี Blox Fruits นี่ครับทุกคนอัปเดต 14 Blox Fruits เราสามารถย้อนหลังไปเล่นอัปเดตได้นะครับทุกคนนี่ครับมีอะไรอีกเดี๋ยวพาไปดูอัปเดต 16 Blox Fruits เฮ้ย อัปเดต 16 Blox Fruits ไม่ทุกคนมีอัปเดต 16 ด้วยนะ Blox Fruits แง้นแง้น ถามจริง โอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะลองไปเล่น Blox Fruits แง้นแง้นก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าน่าเล่นดีนะครับ Blox Fruits แง้นแง้นนะครับ เป็นของน้องคนนี้เขาสร้างมานะเป็นชื่อว่า map Blox Fruits แง้นแง้นนั่นเองนะทุกคนเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะน่าเล่นหรือเปล่าเดี๋ยวผมเข้าเกมแป๊บหนึ่งนะโอเคตอนนี้ผมกำลังเข้าเกม Blox Fruits แง้นแง้นอยู่ นะครับขอเข้ามาลองเล่น Blox Fruits แง้นแง้นหน่อย ไม่เห็นมีอะไรเลย Blox Fruits แง้นแง้น เอาเป็นว่ามันไม่มีอะไรแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราไป map ต่อไปกันดีกว่านะ มัน back ยังไงอะ back ไงอะ อ๋อนี่ไงโอเคต่อไปก็จะเป็นในส่วนของBlox Fruits อัปเดต15กันนะทุกคนนี่นะเป็น Blox Fruits อัปเดต15นะครับผม เล่นได้ปะ Blox Fruits อัปเดต15โหนี่เราสามารถย้อนหลังไปเล่นเอ้ยนี่อัปเดต15มันอัปเดตนี้ใช่ไหมอัปเดตปัจจุบันใช่ไหม เอออัปเดตปัจจุบันนี่แหละแต่เป็นแบบของ ไม่รู้ว่าของปลอมหรือของจริงวะ ของปลอมเออมันของจริงมันก็เฮ้ยตอนนี้ผมอยู่ใน Blox Fruits ครับทุกคน ผมเจอกล่อง เราสามารถเก็บตะเกียงมาได้ด้วยครับเป็น lantern นี่ครับ Welcome to Roblox นี่มันไม่ใช่ Blox Fruits แล้วทุกคนนี่มันอะไรก็ไม่รู้ครับ <laughs> อะไรวะเนี่ยไหนบอกเป็น Blox Fruits ไงมันขี้โกงชะมัดเลยนี่มันไม่ใช่ Blox Fruits สักหน่อยนายมีเตียงให้นอนด้วยนอนได้ปะ นอนก็ไม่ได้ด้วยนะนั่งได้ไหม นั่งได้โอเคครับ นี่มัน Blox Fruits ของอะไรเนี่ยต้องการ Blox Fruits ที่เป็น Blox Fruits อะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราลองไปเล่น Blox Fruits Blox Fruits ฟรีโยรุไหมทุกคน Blox Fruits ฟรีโยรุคือบอกว่าฟินฟรีโยรุนะเราสามารถได้โยรุฟรีๆเลยนะครับใน Blox Fruits นะครับเดี๋ยวลองดูกันว่าจะได้ฟรีจริงหรือเปล่ามา let's go Blox Fruits ฟรีโยรุครับทุกคน Blox Fruits ฟรีโยรุ เหมือนเดิมเลย เหมือนกับแบบเมื่อกี้เลยครับทุกคน โอ้โห กูออกรีบออกให้ไวเลย ต่อไปจะไปในส่วนของ Blox Fruits อัปเดต 16 ครับทุกคน นี่ครับ Blox Fruits อัปเดต 16 ครับ Biggest update ever out now ทุกคน อัปเดต 16 ครับ Level Cap 2,250 ครับทุกคน Blox Fruits อัปเดต 16 ครับผม มา เดี๋ยวมาดูกันว่า อัปเดต 16 จะเป็นยังไง โอเค นี่คือ Blox Fruits อัปเดต 16 ครับทุกคน นี่ครับ เป็น Blox Fruits อัปเดต 16 นะครับ เป็น obby ให้เราเล่นนะครับ เราจะไม่ต้องไปล่าค่าหัวแล้วนะครับทุกคน แล้วตัวเราจะเรืองแสงได้ด้วยนะครับ โอ้โห นี่คือ Blox Fruits อัปเดต 16 นะทุกคนนะครับ เป็น Blox Fruits แห่งโลกอนาคตนะครับผม โอ้โห นี่มันน่าสนุกที่สุดกันไปเลยครับทุกคน โอ้โห Blox Fruits แห่งโลกอนาคตครับทุกคน คือเราไม่ต้องมีผลปีศาจแล้ว เราสามารถมากระโดดได้เลย นี่เลย นี่เลยทุกคน สามารถมากระโดดแบบชิวๆได้เลยนะครับผมสำหรับ Blox Fruits โลกอนาคตนะครับ โอ้โห อะไรวะนี่ถามจริงเถอะเออ บ้าหรือเปล่า ไม่เห็นเป็น Blox Fruits อัปเดต 16 เลย ไม่ใช่อัปเดต 16 ซะแล้ว โอเค เดี๋ยวเราลองไปBlox Fruits อันนี้คืออะไร อัปเดต 14 Blox Fruits ฟรี Dark Blade มีฟรี Dark Blade แล้วทุกคน มีโยรุฟรีอีกแล้วครับ เดี๋ยวดูกันว่าจะมีโยรุให้เราฟรีจริงหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกัน เราเข้าได้หรือเปล่าเนี่ยโห แต่ว่าแต่ละเกมนี่เนาะ โอเคครับ เหมือนเดิมเลยกูออกเลยนะครับ ไม่เข้าแล้ว ไม่เล่นแล้วนะ เราไปดูอันอื่นกันนะครับ มีอะไรอีก นี่ครับ อัปเดต 13 Blox Fruits Level Cap แค่ 1,450 เท่านั้นสำหรับใครที่เล่นไม่ทันสามารถมาเล่นกันได้นะครับใน Blox Fruits อัปเดต 13 นะครับ เดี๋ยวดูกันว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้ผมเข้ามาแล้วทุกคน นี่คือ Blox Fruits อัปเดต 13 ครับผม โอ้โห กูถามจริงนี่มันคืออะไรกันแน่ เรามีดาบนี่ครับ อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน กูขอฟันได้ไหมโอ้ฟันได้ด้วยตายด้วยนะเนี่ย นี่ไงแทงไปดิ เออแทงไปดิ นี่ไง นี่คือ Blox Fruits อัปเดต 13 ครับทุกคน นี่ไงผมสามารถแทงมันได้ด้วย จังหวะนี้ผมมีพรมที่ไม่มีแอนิเมชันแค่ถือก็บินได้ โอเค ซึ่งมันไม่มีแอนิเมชันจริงๆนะทุกคน อ๋อแอนิเมชันมันอยู่ข้างหลังครับมันช้า แล้วคือตอนนี้อะไรเต็ม map ไปก็ไม่รู้ แล้วผมมีปืนด้วยทุกคน ผมมีปืน เดี๋ยวขอลองเปิดเสียงหน่อย โอ้โหโอเค กูไม่เปิดเสียงแล้วกัน ผมสามารถยิงตัวแบกลงได้ด้วยทุกคน โอ้โห นี่มัน Blox Fruits แห่งโลกอนาคตแท้ๆทุกคน นี่มีปืนกลด้วยนะครับ โอ้โหใช้ช็อตเลย headshot เลย งัดหัวคมๆเลยแบบเนี้ย มีอะไรอีก railgun ทุกคน เอาโอ้โห railgun แบบ ต้องชาร์จยิงทุกคน ตูม railgun ครับ มี rocket launcher ด้วย rocket launcher ลองยิงไปตูมอ้าว เอ้าไม่ระเบิด ผมมีปืนระเบิดด้วยทุกคนที่อ๋อโอเคยิงแล้วมี damage อุ้ย damage ตั้ง1,100เนี่ย ขอลองยิงหน่อยสิ ตุ่มตายปะ ตายปะ ไม่ตายทะลุตัวไปเลย แล้วก็มีในส่วนของอันนี้ด้วยทุกคนเป็นอะไรก็ไม่รู้แล้วก็มีมีมกันครับทุกคน ยิงไปแล้วก็ อะไรก็ไม่รู้โอเคเอาเป็นว่าเรารีบออกจาก map นี้กันดีกว่าครับ Blox Fruits อัปเดต13นะครับใครอยากมาเล่นก็มาเล่นแล้วกัน โอเคต่อไปเราจะไป map ไหนก่อนดีทุกคน ไป ไหนต่อไปไหนต่อ ไปไหนต่อ มี Blox Fruits อีกไหมอยากเล่น Blox Fruits อะ โอเคครับทุกคนเหมือนตอนนี้ Blox Fruits เราจะไม่มีแล้วนะครับ ไม่มีแล้ว Blox Fruits อ่ะอันนี้อัปเดต16รู้สึกว่าผมยังไม่เข้าไป visit ตั้ง 80,000 ครับ มี เป็นอัปเดต16แล้วนะทุกคนนะ level cap ของมันคือ 2,500 นะครับแต่ไม่มีผลใหม่ออกมาเลยนะ โอเคเดี๋ยวมาดูกันว่าอัปเดต16จะเป็นยังไงนะครับ let's go ชูวับ อัปเดต16ทุกคน นี่ครับทุกคนผมมาในอยู่ใน Blox Fruits อัปเดต16เหมือนกูเล่นไปแล้วแหละอันนี้แหละโอ้โหแล้วดูภาพ สภาพมันสิดูมาได้เลยเนี่ยโอ้ my god ทุกคนเดี๋ยวขอดูก่อนว่ามีอะไรอีกเราจะมีอะไรน่าสนใจอีกขอดูก่อนนะ โอเค Blox Fruits นี่เรารู้สึกเราจะเข้าทุก map แล้วนะครับให้เป็น Blox Fruits ใช่ปะ นี่ทุกคนอัปเดต15 Blox Fruits test มันน่าจะให้เรา test map นะครับเดี๋ยวลองเล่นดู test map เลย มาขอลอง test map Blox Fruits สักทีหนึ่งแล้วกัน นะ Game and One Piece test fruit ครับทุกคน เขาบอกว่าอย่างนี้นะ test fruit ฟรีด้วยนะครับ Test fruit ฟรีด้วยขอลอง test fruit ฟรีหน่อย อ้าว ไม่เห็นมีให้ test fruit ฟรีเลยนี่มันก็ map ตามชาวบ้านเขานี่นาตู้มีเซิร์ฟ V10 Robux ด้วยนะทุกคน โอเค นะครับเหมือน Blox Fruits จะไม่มีแล้วใช่ไหม หรือเราต้องพิมพ์คำว่า Blox Piece ทุกคนเรามาย้อนรอยกันไปที่ map Blox Piece กันดีกว่าครับทุกคน Blox Piece ครับ มี map Blox Piece หรือไม่อัปเดต7 Blox Piece ทุกคนต้องจัดเลยไหมอัปเดต7 Blox Piece level cap 750นะครับ ขอลองเล่นหน่อยละกันเป็นอัปเดต7 Blox Piece มา โอ้โหนี่มันคืออัปเดต7ของ Blox Piece ครับทุกคน เรามีดาบที่ แทงได้แค่รอบเดียว แล้วก็มีตูน เฮ้ยซึ่งมีคนฟันกันอยู่ข้างนอกครับทุกคน ขอไปฟันด้วยได้หรือไม่นี่ทำอะไรกันอยู่ เราสามารถวิ่งได้สำหรับเกมนี้ ขอฟันด้วยสินายอุ๊ยมันสามารถขับเฮลิคอปเตอร์ได้ด้วยทุกคน ผมจะลองขับเฮลิคอปเตอร์ดู กด Y เพื่อ start up กด Y กูกด Y แล้วนี่ไม่เห็นได้เลย เหมือนตอนนี้เครื่องบินจะระเบิดไปแล้ว นี่คือ Blox Fruits อัปเดต7ครับทุกคน แล้วมีคนกำลังไฟไหม้กันอยู่2คนผมจะรีบวิ่งไปฟันพวกเขา สวัสดีนาย ขอฟันด้วยเซ โหแล้วไฟลุกไหม้เลยนี่มัน Blox Fruits อัปเดต7จริงหรือเปล่า อ๋อ Blox Petz ไม่ใช่ Blox Fruits ใช่ไหม ต่อไปเรามีอะไรอีกมันคือ Blox Petz Blox Petz Blox Petz ครับทุกคนชื่อน่าเล่นมากๆย้ำเลยว่านี่คือ Blox Petz อัปเดตเมื่อ2ปีที่แล้วมันคือ Blox Petz Blox Petz Blox Petz ครับทุกคนแบบนี้เดี๋ยวลองเล่นดูแล้วกันมีคนเล่นอยู่1คนด้วยนะ โอเคครับตอนนี้เราอยู่ใน Roblox Reward ครับทุกคนกด Play Now เลยครับโอ้มี GUI ด้วยครับ กูกด Play Now แล้วแต่เล่นไม่ได้หรือมันกำลัง loading asset ให้ผมอยู่โอเค ตอนนี้ผมกด Play Now มาแล้วครับทุกคน แล้วยังไงต่อ แล้วทำไมเอ้า อ๋อคือไม่มีอะไรนะครับโอเคกูออกก็ได้ โอ้ มันไม่มีอะไรเลยทุกคนเดี๋ยวขอหา Blox Petz กันต่อดีกว่าทุกคน Blox Petz Blox Petz Blox Petz อัปเดต6อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่คนละอันคนละอัน เหมือนจะไม่มีแล้วทุกคนไม่มี Blox Petz แล้วใช่ไหม เดี๋ยวหาก่อน เหมือนจะไม่มี Blox Petz แล้วครับทุกคนเหมือน Blox Petz จะหมดแค่นี้แล้ว โอเคก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe พี่ดุนก็เจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบาย see you again later.